เผลอแป๊บเดียวก็จะครึ่งปีกันแล้วครับก็แน่นอนครับคราวนี้ก็ทุกต้นเดือนแบบนี้ก็พบเจอกันแบบเหมือนเดิมกับเกมน่าเล่นประจำเดือนที่พวกเรารวบรวมมาป้ายยาให้ทุกคนกันครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่ามีหลายๆเกมที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยไม่แน่หลายๆเกมในตอนนี้อาจจะตอนนี้ยังไม่ดูโดดเด่นมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเปิดตัวเล่นจริงอาจจะสร้างกระแสขึ้นหิ้งแบบ Expedition 33 แบบเหมือนเดือนที่แล้วก็ได้นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือเกมน่าเล่นประจำเดือนพฤษภาคมปี 2025
The biggest pirate shipwreck of the days since the Quadruple A.
เปิดเดือนพฤษภาคมมาด้วยเกมแอคชั่นสุดเดือดสำหรับชาวโจรสลัดกันก่อนเลยครับกับ Captian Blood ใครชอบธีมแบบโจรสลัดการผจญภัยในทะเลแคริบเบียนและก็ความห้าวหาญแบบนอกกฎหมายเตรียมตัวได้เลยครับเพราะเกมนี้จะพาย้อนกลับไปในยุคศตวรรษที่ 17 สู่ทะเลแคริบเบียนในยุคทองของโจรสลัดให้เรารับบทเป็นกัปตันผู้ห้าวหาญออกผจญภัยตามล่าสมบัติและชื่อเสียง จุดเดือดของเกมนี้คือการต่อสู้ที่ดุเดือดทั้งการต่อสู้ระยะประชิดบนบกและบนดาดฟ้าเรือเราต้องป้องกันเรือจากการบุกยึดจากศัตรูพร้อมๆกับการสั่งยิงปืนใหญ่ถล่มเรือฝั่งตรงข้าม อาวุธก็มีให้ใช้หลากหลายตั้งแต่ดาบคัตลาสปืนพกปืนคาบศิลามีดขว้างไปจนถึงระเบิดมือ ที่สำคัญคือเราสามารถเก็บเงินเพื่ออัปเกรดความสามารถของอาวุธชิงดีชิงเด่นเพื่อให้ได้ชื่อยอดโจรสลัดและที่น่าสนใจจริงๆก็คือเกมนี้เคยมีการพัฒนาและเปิดตัวมานานแล้วตั้งหลายปีมันตั้งแต่ปี 2010 นะครับก่อนจะเงียบหายไปตามกาลเวลาและกลับมารอบนี้ทีมงานได้นำเอาความยอดเยี่ยมดั้งเดิมมาปรับปรุงเพิ่มเติมให้เข้ากับยุคสมัยและ Gamer ในยุคปัจจุบัน รับรองได้เลยว่าทั้งผู้เล่นหน้าเก่าที่อาจจะเคยรอคอยมั้งแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยจะได้สัมผัสประสบการณ์การเป็นโจรสลัดสุดเท่กันอย่างแน่นอน Captain Blood เกมนี้จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 6 พฤษภาคมบน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam Nintendo Switch Xbox PlayStation ก็เรียกว่าครบครันทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
Captain Blood in stores May 6th. Rated M for mature. Coming Xbox Series X, PlayStation 5, Nintendo Switch, Steam.
เกมต่อไปเอาใจแฟนๆสาวมิโกะศาลเจ้าหลบกระสุนและคนที่ชอบเกมแนววางแผนผสมกับ Bullet Hell สุดมันกันบ้างกับ Touhou Spell Carnival เตรียมเข้าสู่โลกแห่งเกนโซเคียวอีกครั้งกับเทศกาลประลองการ์ดเวทมนต์ครั้งใหม่ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเรมุฮาคุเรมิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเรพบกับเสาปริศนาที่ผุดขึ้นมาทั่วเกนโซเคียว ซึ่งเป็นสัญญาณการเริ่มต้นของ Spell Carnival เทศกาลที่จัดโดยยูคาริยากุโมะที่ทุกคนจะต้องเอา spell card หรือว่าการ์ดเวทมนต์ของตัวเองมาเดิมพันในการต่อสู้เพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังเทศกาลนี้เรมุจึงต้องเข้าร่วมการต่อสู้นั่นเอง ความน่าสนใจก็คือนี่เป็นโทโฮในคราบ Strategy RPG เข้ากับความบ้าคลั่งของ Bullet Hell ตามสไตล์โทโฮอยู่แล้ว ผู้เล่นจะต้องวางแผนการเดินตัวละครบนตาราง grid ควบคู่ไปกับการหลบหากระสุนของศัตรูแบบเรียลไทม์หรือที่เรียกว่า Graze มันก็คือการเฉี่ยวกระสุนนะครับ พร้อมกับสกิลพิเศษต่างๆ โจมตีกลับไป เน้นทั้งการต่อสู้และการวางตำแหน่ง แฟนๆโทโฮไม่ว่าจะเป็นพวกกินกระสุนเป็นอาหารหรือว่าวางแผนสมองโต ไปลองกันได้ในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
I can't imagine what possessed you to agree to this mission.
ต่อไปได้เวลาของ Action RPG ที่มองหาความท้าทายและระบบที่ซับซ้อน มีอะไรให้ทำเยอะแยะอย่าง Empyreal เกมที่จะพาเราไปสำรวจดาวเคราะห์อันห่างไกล ซึ่งคณะสำรวจได้ค้นพบโมโนลิธสิ่งก่อสร้างขนาดยักษ์จากอารยธรรมที่สูญหายไป แต่โมโนลิธนี้ไม่ใช่แค่ซากปรักหักพังธรรมดา มันเต็มไปด้วยอันตรายที่คณะสำรวจไม่พร้อมรับมือ งานนี้จึงตกเป็นหน้าที่ของเราในฐานะทหารรับจ้างฝีมือฉกาจที่ต้องบุกเข้าไปเผชิญหน้ากับเหล่าออโตมาตอนหุ่นจักรกลโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพื่อเปิดเผยความลับที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ไปตลอดกาล
To trade between each other
ระบบการเล่นของ Empyreal เป็น Action RPG เน้นความท้าทายครับ
but
เราจะได้เลือกใช้อาวุธหนึ่งใน 3 ประเภทหลักๆ ก็คือ ง้าว กระบองและโล่ หรือปืนใหญ่ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีสไตล์การเล่นเฉพาะตัวผนวกกับความเป็น RPG
which
ใช้ทั้งทักษะ จังหวะในการโจมตี ปัดป้องหรือว่า parry เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Ability หรือสกิลให้ใช้มากมายหลายสิบแบบ ทั้งโจมตี ป้องกัน heal เพิ่มความคล่องตัว และที่ขาดไม่ได้คือ quest ส่วนตัวของตัวละคร NPC ในคณะสำรวจ ที่มันมีหลากหลายฉากจบขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เกมนี้มีระบบ Categogram มันคือพิมพ์เขียวโบราณที่จะเป็นตัวกำหนดองค์ประกอบต่างๆ ของด่าน ที่ตัวของผู้เล่นนั้นจะสามารถเข้าไปลุยใน Monolith ได้ ทั้งประเภทศัตรูของที่ drop จำนวนชีวิต หรือค่าต้านทานธาตุที่ต้องเตรียมรับมือ และถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเล่นคนเดียวแต่ก็มีระบบ Asynchronous ที่จะทำให้เรารู้สึกถึงผู้เล่นคนอื่น เช่นระบบของขวัญให้ผู้เล่นคนอื่นผ่านรอยแยกมิติ ที่จะทำให้ไอเทมนั้นทรงพลังมากขึ้นด้วย เตรียมวางจำหน่ายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้เช่นกัน บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam PlayStation 5 และ Xbox Series XS
Listen to me, Burnt One. If you're intending to walk the midnight walk,
มาถึงเกมที่มีสไตล์ภาพโดดเด่นไม่เหมือนกับใคร อย่าง The Midnight Walk ผลงานจากทีมงานที่อยู่เบื้องหลังเกมภาพสวยอย่าง Lost in Random และ Fe ที่คราวนี้จะพาเราเข้าสู่การผจญภัยในโลก Dark Fantasy ที่สร้างขึ้นจากดินน้ำมันจริง ๆ เลยครับ ในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็น The Burnt One และได้ผูกมิตรกับ Pot Boy สิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนกับกระถางตะเกียงน้อยๆ เราต้องใช้เปลวไฟของ Pot Boy เพื่อส่องนำทางฝ่าฟันโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ระหว่างความมหัศจรรย์และความน่าสะพรึงกลัว เอาชีวิตรอดและใช้ไหวพริบหลบหลีกเหล่ามอนสเตอร์ที่จ้องจะเขมือบเปลวไฟของเพื่อนตัวน้อยของคุณ ผ่าน 5 เรื่องราว เรื่องเล่าแห่งแสงไฟและความมืด ที่เต็มไปด้วยตัวละครสุดประหลาด ตัวเกมมากับภาพที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในเกม ตั้งแต่รายละเอียดหน้าขนลุกขนพองของมอนสเตอร์ไปจนถึงยอดไม้ ปั้นขึ้นมาจากดินน้ำมันจริง ๆ ด้วยมือจริง ๆ ก่อนที่จะนำไปสแกนเป็นสามมิติอย่างละเอียด ผลลัพธ์ที่ได้คือโลกแฟนตาซีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ เกิดเป็นมนต์สะกดแบบ stop motion และที่เด็ดไปกว่านั้น คือเกมนี้สามารถเล่นได้ปกติแบบบนจอภาพนะครับ และรองรับการเล่นผ่านแว่น VR แบบเต็มรูปแบบด้วย เกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้เช่นกัน บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam และ PlayStation 5 มาดูเกมผจญภัยภาพสวยรวยเนื้อเรื่องกับหมาจิ้งจอกผจญภัย Spirit of the North 2 กันบ้างครับ เกมภาคต่อของเกมอินดี้ขวัญใจหลายคนที่เคยสร้างความประทับใจเมื่อหลายปีก่อน ได้เวลาออกเดินทางครั้งใหม่ในโลกโบราณที่งดงามแต่เต็มไปด้วยความลับ ในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นสุนัขจิ้งจอกผู้โดดเดี่ยว ที่ต้องเดินทางไกลจากบ้านเกิด โดยมีเพื่อนร่วมทางเป็นอีกาผู้ทรงปัญญา คอยนำทางของเราไปหาเหล่าผู้พิทักษ์หรือว่า Guardians ในตำนานที่หายสาบสูญไป จากนั้นปลดปล่อยพวกเขาจากการครอบงำของชาแมนแห่งความมืดกริมเนีย ตัวเกมจะเปิดให้เราสำรวจโลกแบบ Open World อันกว้างใหญ่และเก่าแก่ได้อย่างอิสระ เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือน เราจะได้เดินทางผ่านสภาพแวดล้อมหรือ biome ที่หลากหลายสวยงามและน่าทึ่ง พร้อมกันนี้ก็ต้องตามหา Runes อันทรงพลังที่จะช่วยเพิ่มความสามารถต่างๆของจิ้งจอกน้อย และปลดล็อก skill ใหม่ๆ ตัวเกมนำเสนอด้วยความเป็น Puzzle Based Encounters หรือการต่อสู้ที่เน้นการแก้ไขปริศนาที่น่าตื่นเต้น มากกว่าการเป็นเกมแอคชั่นตรงๆนะครับ ที่สำคัญภาคนี้เราสามารถปรับแต่งรูปลักษณ์และ skill ของเจ้าจิ้งจอกได้อย่างละเอียด เพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราได้เลยทำให้การเล่นแต่ละรอบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เกมจะวางขายในวันที่ 8 พฤษภาคมเช่นกันครับ แบบรู้ตัวอีกทีเหมือนแบบว่า <laughs> ยังไงนัดกันมาขายวันที่ 8 ป่าวะ <laughs> เออนั่นแหละครับเออไม่ว่ากัน เกมวางขายบน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam PlayStation 5 และ Xbox Series XS
Central to all units, bank robbery in progress.
ท่านใดอยากเป็นตำรวจสวมบทผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในเมืองใหญ่สไตล์ 80 กันบ้างครับ พอดีเกม The Precinct เราจะได้รับบทเป็นนายตำรวจจบใหม่ไฟแรง อย่าง Nick Cordell Jr. ที่ต้องออกลาดตระเวนในเมือง Avano City ในฐานะตำรวจหน้าใหม่ เราคือด่านหน้าในการปกป้องประชาชนจากเหล่าอาชญากรแต่เบื้องหลังการทำงานในแต่ละวันนั้น ยังมีปมปริศนาการตายของพ่อเรา ซึ่งเป็นตำรวจที่ถูกฆ่าขณะปฏิบัติหน้าที่ รอให้เราสืบสวนคลี่คลาย ท่ามกลางบรรยากาศแบบนีออนนัวสุดเข้มข้น ตัวเกมผสมผสานความเป็น Police Sim กับ Action Sandbox ครับ เราจะได้ลาดตระเวนไปทั่วเมือง Avernus City ทั้งทางเท้ารถตำรวจหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ ตอบสนองต่อเหตุการณ์อาชญากรรมที่เกิดขึ้นแบบ sandbox ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างจอดรถผิดกฎหมาย แจกใบสั่งไปวันๆ จนไปถึงเหตุการณ์ใหญ่ๆ อย่างการปล้นธนาคารหรือว่าแก๊งยิงปะทะกัน เมืองแห่งนี้จะมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยอาชญากรรมให้เราจัดการตลอด ในเกมยังมีฉากไล่ล่าอันดุเดือดทั้งทางรถยนต์และเฮลิคอปเตอร์ผ่านสภาพแวดล้อมที่พังทลายได้ ไล่ตามคนร้ายไปตามตรอกซอกซอยก่อนจะเข้าจับกุม หรือเปิดฉากยิงต่อสู้ก็ทำได้เหมือนกัน และไม่ต้องห่วงว่าคุณอาจจะต้องลุยคนเดียว เพราะมีระบบสนับสนุนให้เราเรียกกำลังเสริมได้ ทั้งรถตำรวจหน่วยสกัดตั้งด่าน หรือแม้แต่แถบตะปูเรือใบ หรือว่า Spike Strip นะครับ ถ้าเรียกหรูๆอะตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 13 พฤษภาคมบน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam PlayStation 5 และ Xbox Series XS นี่คือเกม RPG สไตล์ญี่ปุ่นผสมผสานกับความเป็น roguelike นี่คือ Yasha Legends of the Demon Blade ครับ นี่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคที่สมดุลอันเปราะบางระหว่างมนุษย์และปีศาจได้พังทลายลง เมื่อจิ้งจอกเก้าหาง ราชันแห่งมวลหมู่ปีศาจได้ลุกขึ้นมารวบรวมไพร่พล สร้างความโกลาหลไปทั่วแดนมนุษย์ เราจึงต้องออกเดินทางในโลกอันวุ่นวายแห่งนี้ต่อกรกับเหล่าปีศาจค้นหาความจริงเบื้องหลังปริศนา และแสวงหาทางนำความสงบสุขกลับคืนมา ความพิเศษของเกมนี้คือ เราจะได้เลือกเล่นจาก 3 ตัวละครหลักที่มีเรื่องราว และสไตล์การต่อสู้อย่างแตกต่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นนินจาอมตะ ทูตโอนิ หรือแม้แต่ซามูไรปีศาจ แต่ละคนก็จะมีอาวุธและเทคนิคเฉพาะตัวให้เราได้ฝึกฝน พร้อมกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นให้ติดตาม การต่อสู้เน้นคอมโบที่ลื่นไหลต่อกรกับฝูงปีศาจอย่างต่อเนื่อง และมันพ่วงมากับความที่ว่าเกมเป็น roguelite ทำให้การเล่นแต่ละครั้งไม่ซ้ำซาก ตัวเกมจะให้ฝึกใช้ดาบปีศาจหรือว่า Demon Blade หลากหลายรูปแบบ เก็บสะสม Soul Orbs หรือว่าลูกแก้ววิญญาณนับร้อยที่มอบพรสวรรค์ลึกลับแตกต่างกันไป รับพรจากศาลเจ้าแมว ผสมผสานสิ่งเหล่านี้เพื่อสร้างกลยุทธ์และแนวทางการเล่นเฉพาะตัวสำหรับการผจญภัยในแต่ละรอบ เกมมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam Nintendo Switch PlayStation และ Xbox จะมีเกมไหนยิงมันไปกว่า Doom ในเดือนนี้ไม่ได้แล้วครับ กับปฐมบทแห่งการตื่นของ Doom Guy ใน Doom The Dark Ages เกม Doom ภาคใหม่ของสุดยอดตำนาน FPS สุดเดือด ย้อนอดีตไปสู่จุดกำเนิดของ Doom Slayer ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือเรื่องราวก่อนหน้าเหตุการณ์ใน Doom ของเวอร์ชันปี 2016 และ Doom Eternal ครับ เราจะได้สัมผัสเรื่องราวสุดอลังการของ Doom Slayer ในยุคที่เขายังเป็นสุดยอดอาวุธให้กับเหล่าทวยเทพและราชา เผชิญหน้ากับกองทัพนรกในสงครามยุคกลางอันมืดมิดและโหดเหี้ยม gameplay ยังคงความดิบเถื่อนด้วยคอนเซปต์ยืนหยัดและต่อสู้หรือว่า Stand and Fight ฝ่าฝูงปีศาจด้วยอาวุธคู่ใจอย่าง Super Shotgun และอาวุธใหม่ๆที่พร้อมจะบดขยี้กระดูกศัตรูให้แหลกลาน เปิดตัวมากับ Shield Saw แปลง่ายๆนะ โล่เลื่อย <laughs> โล่เลื่อยจักรกลนะเพื่อนโคตรโหด ที่ดูๆแล้วก็เอ้ยมันอาจจะใช้ได้หลากหลายครับ ทั้งรุกและก็รับ รับประกันความเดือดความสะใจสไตล์ Doom เช่นเดิม ผู้เล่นจะได้บุกสมรภูมิอันยิ่งใหญ่ ป่าทึบอันมืดมิด หรือแม้แต่ขุมนรกโบราณและโลกต่างมิติ ทีมงาน id Software การันตีว่านี่จะเป็นเกมที่มีเลเวลขนาดใหญ่และกว้างขวางที่สุดเท่าที่เคยทำมา ท่ามกลางความมืดมิดนี้มีหลายสิ่งซ่อนอยู่มากกว่าการต่อสู้ด้วย เหล่าสาวก Doom Slayer และแฟนพันธุ์แท้เกม FPS ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดกับ Doom The Dark Ages ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 2,310 บาท และนอกจากช่องทาง PC ก็จะมีช่องทาง PlayStation 5 และ Xbox Series XS ด้วยครับ Nitro Express จะกล่าวถึงโลกของ Nitro City เมื่อมีโดรนอัตโนมัติที่เรียกว่า Companions กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วทว่าเมื่อใดก็ตามที่ Atypical Vehicles หรือว่ายานพาหนะผิดแบบได้สำแดงฤทธิ์เมื่อใด มันก็จะกลายเป็นภัยสังคม และก็ถึงเวลาที่หน่วยพิเศษอย่าง AVDS หรือว่า Atypical Vehicle Disposal Squad อย่างเราต้องออกโรง จัดการทำลายพวกมันให้สิ้นซาก ตัวมันเป็นแนวเกมแบบ shoot 'em up นะครับ ก็เน้นยิงแหลกอะเนาะ มีอะไรก็ประเคนใส่ให้หมด อาวุธก็มีหลากหลายตั้งแต่ SMG ที่เน้นยิงไปเดินหน้าไปสบายๆ เหมาะสำหรับการเล่นระยะใกล้ ไปจนถึงปืนใหญ่ๆ ที่ต้องอาศัยการยืนนิ่งๆ แล้วก็เล็งดีๆ เพื่อให้ยิงได้แม่นและก็แรงขึ้น gadget สุดเจ๋งก็มีให้เลือกใช้กว่า 12 ชนิด เลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ โดยเฉพาะเวลาเจอเป้าหมายหุ้มเกราะหนาๆ อย่างรถถังหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ ส่วนเนื้อเรื่องในเกมนี้จะเล่าผ่านวิทยุสื่อสารของตำรวจ ซึ่งเราจะเปิดฟังเมื่อไหร่ก็ได้ หรือจะไม่ฟังก็ได้ครับโตๆกันแล้ว ใครชอบเกมยิงแนวมุมมองข้างบนแบบเน้นแอคชั่นตูมตามอาวุธของเล่นเยอะๆ ลองเกมนี้ดูครับ ไปเป็นเจ้าของกันได้ในวันที่ 19 พฤษภาคมบน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
When I was a kid, I couldn't wait to leave this town behind.
ใครที่เป็นแฟนเกมแนว Simulation และเคยติดหนึบกับ Mud Runner หรือว่า Snow Runner มาดูเกมนี้กันครับกับ Roadcraft ผลงานใหม่จากทีมงาน Saber Interactive เจ้าเก่าเจ้าเดิม ในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นหัวหน้าบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หน้าที่ของเราคือการนำเครื่องจักรกลหนักสารพัดชนิด เข้าไปเคลียร์ซากปรักหักพังซ่อมแซมถนนหนทางสะพานที่เสียหายและฟื้นฟูอุตสาหกรรมในท้องถิ่นให้กลับมาเดินหน้าได้ดังเดิม Roadcraft เนี่ยมาพร้อมกับ engine ตัวใหม่ล่าสุดที่จะมอบประสบการณ์ simulation สมจริงยิ่งกว่าเดิมครับ วัตถุทุกชิ้นจะมีน้ำหนักและขนาดตามหลักฟิสิกส์ เราก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับพื้นผิวต่างๆ ทั้งทราย ไม้หรือว่ายางมะตอย สามารถปรับสภาพภูมิประเทศและสร้างถนนเพื่อให้รถของเราเคลื่อนที่ได้สะดวกยิ่งขึ้น เครื่องจักรแต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่และลักษณะการทำงานเฉพาะตัว ทั้งรถปรับดิน รถขนย้ายขนาดใหญ่ รถเครน รถปูสายเคเบิล รถปูยางมะตอย รถบดถนนมีให้เลือกและปลดล็อกกว่า 40 แบบ
Every vehicle brings a new solution to the table.
แถมยังสามารถแต่งลายบริษัทและทำสีรถในโรงรถได้ด้วยนะ gameplay ไม่ได้มาเยอะอย่างเดียว
Rebuilding doesn't have to be a solo mission.
คราวนี้ พื้นที่ประสบภัยก็มีหลากหลายรูป แบบตั้งแต่ภูเขาสูงทะเลทรายหรือ
Roadcraft offers up to 4-player co-op,
ชายฝั่งทะเล
letting you divide tasks, take on side quests,
ทั้งนี้ เราจะต้อง บริหารจัดการ ทรัพยากรด้วย
or join forces to accomplish major goals.
อย่าลืมเก็บ ซากปรักหักพังต่างๆ ทั้งไม้เหล็กปูนเอามาเข้าโรงงานรีไซเคิลเพื่อผลิตเป็นส่วนประกอบ
Experiment, collaborate, and make use of the game's physics engine to explore every creative solution,
ใหม่ ป้อนวัตถุดิบ ให้โรงงานหรือ เหมืองทราย เพื่อผลิต ทรัพยากรจำนวน
even the boldest ones.
มาก เกมนี้รองรับโหมด Co-op สูงสุด ถึง 4 คนด้วย
In the face of chaos, your leadership brings hope.
จะแบ่งงานกันทำหรือ ว่าจะรวมพลังลุยภารกิจเดียวกันก็ได้ครับ
The world won't rebuild itself,
ตัวเกมวางจำหน่ายใน วัน ที่ 20 พฤษภาคมนี้บน
so join us on the site to set things right.
PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 990 บาท
Get behind the wheel, take control,
แล้วก็อย่าลืมนะมัน
and reshape the aftermath.
วางขายบน PlayStation 5 และ Xbox Series XS ด้วย
One task at a time. Pre-order Roadcraft now on PS5.
This is where you put what you've learnt about weapons and forging into practice.
คราวนี้มาถึงคราวของ Action Adventure น้ำดีจาก Mercury Steam ผู้สร้าง Metroid Dread และ Castlevania Lords of Shadow
Weapons are split into three categories:
กับเกมที่มีชื่อว่า Blades of Fire โลกของเราจะเป็นเรื่องราวที่ราชินีเนเรีย
piercing blunt types.
ได้เริ่มต้นขึ้นครองราชย์และได้ร่ายคำ
With some weapons having the option of swapping between both slashing and piercing.
สาป ที่เปลี่ยนเหล็กกลายเป็นหิน มีเพียงแต่กองทัพอสุรกายของเธอเท่านั้นที่ถือครองโลหะศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Divine Metal ที่ดาบธรรมดานั้นไม่อาจจะ ต้านทานได้
To ensure you're using the right weapon for the job,
เราจะได้รับบทเป็นอา รันเดลิรา
check the enemy's website for their weak points
บุตรชายคนโตของ องครักษ์ประจำ
and cycle through your equipped weapons.
กษัตริย์ที่ต้องออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของโชคชะตา ตนเอง
By selecting the right weapon and
หัวใจหลักของเกมนี้อยู่ที่ระบบ การตีอาวุธ
the new weapon will be ready for you to
ครับ เราจะต้องตามหา Forge Scroll
thus further improving your arsenal.
หรือมันก็คือม้วนตำราตีเหล็ก พัฒนาทักษะการตีเหล็กของเรา และสร้างอาวุธแบบใหม่ที่เข้ากับสไตล์การต่อสู้ของเราได้ โดยเกมนี้มีตระกูลอาวุธให้เลือกใช้ 7 แบบ และตำรากว่า 30 ชนิด ทุกอย่างที่ใช้จะส่งผลต่อคุณสมบัติต่างๆ น้ำหนัก ความยาว ความคงทน พลังทะลุทะลวง และความคมของดาบ ทำให้เกิดเป็นการผสมผสานอาวุธได้ แบบไร้ขีดจำกัดเลยครับ
Fight your way
ตัวเกมนั้นมี Tactical Combat ที่ท้าทาย ซึ่งเปิดให้เราโจมตีไปยังส่วนต่างๆของร่างกายศัตรูได้ ทั้งนี้เราไม่ได้ลุยคนเดียวนะครับ เรามีอัสโซเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะคอยให้คำแนะนำในการต่อสู้ โดยการวิเคราะห์ศัตรูและจดบันทึกข้อมูลเอาไว้ แถมเขายังพูดภาษาช่างตีเหล็กโบราณได้ด้วย Blades of Fire จะมาเยือนผู้เล่นในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Epic Games Store ในราคา 990 บาท
Winston, Sir Winston Green.
With the help of We Deliver,
ถึงเวลาของแอคชั่นสุดป่วนสุดมันกับ Deliver at All Costs ครับ พาทุกท่านกลับไปสู่ปี 1959 ยุคแห่ง Rock and Roll ยุคชุดลายจุดความหวาดหวั่นเรื่องระเบิดนิวเคลียร์ไหมจะได้ตื่นเต้นขึ้น คุณจะได้รับบทเป็นวินสตันกรีนพนักงานส่งของดวงซวยอารมณ์ร้อนที่มีอดีตอันลึกลับ งานของเขาคือการขนส่งสินค้าสุดพิสดารแหวกแนว และไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม จะต้องส่งให้ถึงมือ แม้ว่าอาจจะทิ้งร่องรอยความหายนะและความโกลาหลไว้เบื้องหลังก็ตามนั่นแหละ ทางด้าน gameplay ก็ตามชื่อเกมนะครับ ส่งให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น gameplay หลักๆคือการขับรถซิ่งฝ่าเมืองทำลายล้าง <laughs> สภาพแวดล้อมที่พังได้แบบลืมหายใจเลย เราจะได้ขับยานพาหนะหลากหลายชนิด เพื่อทำภารกิจส่งของสุดเพี้ยน ที่แต่ละภารกิจก็จะมีรูปแบบการเล่นและกลไกเฉพาะตัว ตั้งแต่ส่งปลายักษ์ที่ดิ้นไปดิ้นมา ไปจนถึงการกำจัดระเบิดลูกใหญ่ที่ใกล้จะระเบิดเต็มที่ เราสามารถสำรวจโลกที่ออกแบบมาได้อย่างประณีต ทั้งการเดินเท้าหรือว่าจะเป็นการขับรถ ทั้งหมดนี้มีให้คุณในสภาพแวดล้อมกึ่ง Open World ขนาดใหญ่ แต่ชิปหายไปหมดแล้ว เนื้อเรื่องแบ่งออกเป็น 3 องก์ พร้อมกับตัวละครที่มีเอกลักษณ์น่าจดจำ ถ้าคิดว่าชีวิตขนส่งมันง่ายลองเล่นเกมนี้แล้วกันครับ ในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ลงให้ทั้ง Steam และ Epic Games Store ในราคาเริ่มต้นที่ 971 บาท
In 1560.
ถึงคิวของเกมคลาสสิกที่กลับมาให้หายคิดถึงกันบ้างครับกับ Onimusha 2 Samurai's Destiny การกลับมาของเกมภาคต่อเกมแอคชั่นผจญภัยสุดเข้มข้นในยุค PlayStation 2 หวนกลับไปสู่ยุคศักดินาของญี่ปุ่นอีกครั้ง ผู้เล่นยังคงเป็นจูเบยังยูนักดาบผู้ต้องออกเดินทางเพื่อล้างแค้นและต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่คุกคามแผ่นดิน พร้อมกับผองเพื่อนร่วมเดินทางที่จะมาช่วยเราในภารกิจครั้งนี้ การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ตัวเกมเปล่าๆนะครับแต่จะมาพร้อมกับการปรับปรุงกราฟิกให้เป็น HD คมชัดยิ่งขึ้น ปรับปรุงการควบคุมให้ดียิ่งขึ้น แถมรองรับภาษาใหม่ๆ ที่มันแปลมาจากสคริปต์ดั้งเดิม มี gallery mode ให้เรารับชมภาพสเก็ตกว่า100แบบ ผลงานจากเคตะอเมมิยะผู้ออกแบบตัวละคร และยังมีเพลงประกอบดั้งเดิมครบทั้ง 43 แทร็กให้ฟังกันด้วย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาด้วยครับ ทั้งระดับความยากสูงสุดสุดโหดอย่าง Hell Mode อธิบายง่ายๆ คือโดนตีทีเดียวตายครับ มีมินิเกมพิเศษอย่าง The Man in Black Team Oni และ Puzzle Phantom Realm ทั้งหมดนี้มีให้เล่นตั้งแต่เริ่มเกมเลย และไม่ลืมครับที่จะเพิ่ม Quality of Life เช่น Auto Save สลับอาวุธง่ายขึ้น เล่นสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะ ไปดูลูกแก้วปีศาจในวันที่ 23 พฤษภาคม บน Nintendo Switch PlayStation Xbox และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคา 850 บาท
You will pay for this, Nobunaga!
และแล้วก็มาถึงเกมที่น่าจะทำให้แฟนๆ Elden Ring ตื่นเต้นที่สุดแล้วครับในเดือนนี้กับ Elden Ring Nightreign ตัวมันไม่ใช่ DLC นะครับ แต่เป็นเกม Standalone หรือว่าเกมแยกที่มันตั้งอยู่ในจักรวาลเดียวกัน ใน Nightreign แห่งนี้ผู้เล่นจะต้องรวมพลังกับเพื่อนอีกสองคนเพื่อต่อกรกับราตรีที่คืบคลาน ภัยคุกคามที่แผ่ขยายไปทั่วดินแดน เพียงแต่ว่าดินแดนจะเปลี่ยนไปในแต่ละรอบการเล่น เป้าหมายของเกมนี้คือการเอาชนะภัยทั้งหลาย และโค่นบอสสุดอลังการประจำค่ำคืนนั้นให้จงได้ จุดเปลี่ยนสำคัญคือแทนที่เราจะสร้างตัวละครเองแบบใน Elden Ring ภาคหลัก ใน Nightreign นั้นเราจะได้เลือกสวมบทบาทเป็นฮีโร่ที่มี skill และความสามารถเฉพาะตัวแตกต่างกันไป แต่ละคนอาจจะต้องเก่งกาจในตัวเอง แต่การผสมผสาน skill และการทำงานร่วมกันเป็นทีมนั่นแหละ ที่ทำให้เกมนี้พิเศษครับ ใครที่เป็นแฟน Elden Ring และอยากลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เน้นการเล่น co-op กับเพื่อนๆ สวมบทบาทเป็นฮีโร่เฉพาะทางลุยเดี่ยวในโลกที่เปลี่ยนแปลงได้ Elden Ring Nightreign รอคุณอยู่ครับ และจะมาถึงในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้บน PlayStation Xbox และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้น 1,190 บาท เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเกมเดือนนี้เกมไหนที่น่าสนใจ หรือว่าถูกใจเกมไหนกันบ้าง หรือว่าอยากจะป้ายยาเกมไหนก็เชิญเลยครับ ทั้งนี้ถ้าอยากดู list เกมแบบเต็มๆ เยอะกว่านี้ก็สามารถไปดูที่ gamerinsideth.com ของพวกเราได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะเจ๊ะหรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นสำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ